ทำไมสโมสรจากจีนมั่นใจนำนักกีฬาลงไม่กี่คนจะชนะไทยได้ สื่ออาเซียนเวียดนามจีนด่าสโมสรปักกิ่งยับเยินอย่างไร หลังพ่ายแพ้วิธีการเล่นของนักกีฬาไทยจากทางสโมสรนครราชสีมา คิว ซี บี ซี ในฝั่งของสโมสรปักกิ่งประมาททีมชาติไทยจากสโมสรนครราชสีมาอย่างไร จากเกมในการแข่งขันคว้าเพียงได้เพียงแค่เซตเดียวเท่านั้น และในฝั่งของโค้ชและสตาฟโค้ชที่อยู่ในข้างสนามทำไมค่อนข้างผ่อนคลายจากเกมในการแข่งขัน แต่โซเชียลมีเดียของจีนกลับดูเดือดไปอย่างมาก ว่าในฝั่งของสโมสรปักกิ่งพยายามจะอ่อนข้อให้กับนักกีฬาไทยในเรื่องอะไรบ้าง สื่อจีนวิจารณ์หนักอย่างไรล่าสุดคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI COMMENTS กับการรายงานข่าวซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างกีฬาวอลเลย์บอล ถึงแม้ว่าในฝั่งของนครราชสีมาจะแข่งขันไปนะครับ เสียเซตให้ฝั่งของสโมสรปักกิ่งจีนไปเพียงแค่เซตเดียว คือในเซตที่สองเซตเซตที่หนึ่ง สาม และสี่เนี่ยในฝั่งของโคราชชนะไป สามต่อหนึ่งเซตแน่ๆโดยเฉพาะในช่วงของ match point ในแต้มเกมในการแข่งขันในเซตที่สามแล้วก็เซตที่สี่เนี่ยค่อนข้างขาดลอยไปอย่างมากเลย หลากหลายครั้งจะเห็นกลุ่มคอมเมนต์ไทยและก็อาเซียนมีการถกเถียงในเรื่องของผลแต้ม ซึ่งมันมีค่อนข้างสูสีกันในเซตที่สอง หลากหลายครั้งจึงมีการบอกว่าถ้าจบได้สามต่อศูนย์เซตนี้อาจจะไม่ต้องเล่นยากยาวถึงสี่เซตก็เป็นไปได้นะครับ หลากหลายครั้งนะครับจะเห็นสื่อเวียดนามเนี่ยมีการทำนายว่าไทยจะเข้าชิงเหรียญทองแดง ผลปรากฏว่าชิงเหรียญทองแดงได้ด้วย แล้วก็ต้องขอย้ำเตือนอีกสักครั้งนะครับว่าการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียจะนำเพียงแค่ที่หนึ่งและที่สองของแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของเอเชีย ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไปแข่งขันสโมสรชิงแชมป์โลกในสิ้นปีนี้ ซึ่งมัน ไทม์ไลน์เนี่ยคาบเกี่ยวกับการแข่งขัน สโมสรชิงแชมป์โลกกับซีเกมพอดี ในฝั่งของเวียดนามเนี่ยถือได้ว่าเข้ารอบไปแล้ว และรวมถึงต้องมาเจอกับคาซัคสถานในช่วงค่ำคืนของวันนี้ที่แอดได้ลงข่าวอยู่ ดังนั้นเนี่ยในฝั่งของเวียดนามและคาซัคสถานเข้ารอบไปแข่งขันสโมสรชิงแชมป์โลก แต่ก็ไม่วายมีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมากมายว่า และเวียดนามจะแบ่งร่างกันอย่างไรในเมื่อมีการแข่งขันกีฬาซีเกมไปด้วย และสโมสรของบ้านเขาเองเนี่ยก็ใช้นักกีฬาตัวหลักๆของทีมชาติทางนั้น เกมในการแข่งขันของสโมสรชิงแชมป์เอเชียจบไปไทยได้ที่สามในฝั่งของสโมสรปักกิ่งได้ที่สี่ในฝั่งของเซตแรกที่ไทยนำมาก่อน คือนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ตอนในฝั่งของปักกิ่ง บี เอ ไอ ซี มอเตอร์ เซตที่สองในอยู่ดีในฝั่งของโคราชเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น และทำให้ในฝั่งของจีนไม่ยอมเก็บแต้มหลากหลายแต้ม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโคราชเสียเองค่อนข้างเยอะ และในทำให้ฝั่งของเกมในการแข่งขัน สาวจีนคว้าเซตที่สองมาได้ ด้วยสกอร์ที่โคราชแพ้ไป ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า พอเข้าสู่เซตที่สามนะครับ ในฝั่งของโคราชกลับขึ้นมานำอีกครั้ง และฮึดสู้จนทำให้กลับมาได้เซตนี้ด้วยสกอร์เดียวกันกับเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และจนรอดจนจนแล้วจนรอดนะครับ ในเซตที่สี่เนี่ยผลปรากฏว่าก็แอดดูมาอย่างรวดเร็วนะ คือนำมากกว่าในช่วงท้ายเซตที่สี่หลากหลายแต้ม แล้วก็จบสกอร์ด้วยการชนะแบบขาดลอยในเซตที่สี่นั่นเอง นั้นเนี่ยเป็นการชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต ทำให้แฟนๆเนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องราวในสื่อและไทยและก็อาเซียนมีการเปิดเผยว่าในฝั่งของสโมสรโคราชได้ที่สามมาครอง ในฝั่งของสโมสรปักกิ่งได้สี่มาครองแต่ที่ใครหลายๆคนยังไม่รู้ก็คือในฝั่งของทีมสโมสรปักกิ่งเนี่ยส่งผู้เล่นไม่ถึงสิบคนบางสื่อบอกว่าแปดบางสื่อบอกว่าเก้าบางสื่อบอกว่าสิบทำให้ในฝั่งของสื่อจีนเวียดนามและก็อาเซียนมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องอย่างเร่งด่วนและในประเด็นที่โคราชเจอกับจีนนะครับโค้ชชาวจีนเนี่ยด่านักกีฬาหลากหลายครั้งในช่วงการขอ challenge เอ่ยหรือว่าการขอเวลานอกเอ่ยทำให้ความกดดันของสโมสรของปักกิ่งของจีนได้เพียงแค่ท่าดีทีเหลวเพราะช่วงแรกเนี่ยชนะตลอดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครแต่มาเกมในการแข่งขันได้มาแพ้เวียดนามแล้วก็มาแพ้ไทยในช่วงรอบรองจนถึงรอบชิงที่สามนั่นเอง ในฝั่งของสโมสรจีนเนี่ยพอแพ้แพ้เป็นแบบนี้ขึ้นมาทำให้โซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยดุเดือดเป็นอย่างมากเพราะว่าในฝั่งของเวียดนามอาเซียนแล้วก็ไทยทำข่าวแต่ก็ไม่หนักเท่ากับในฝั่งของโซเชียลมีเดียของจีนล่าสุดมีการเปิดเผยว่าสื่อจีนจากนักวิจารณ์ข่าวนะครับมีการเปิดเผยเรื่องราวอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะนักกีฬาจินเย่เนี่ยแบกคนเดียวมันไม่ไหวหรอกนะทำให้เกมในการแข่งขันอารมณ์แห่งความกดดันมันเกิดขึ้นในฝั่งของโค้ชชาวจีนที่มีชื่อว่าโค้ชกวงจีในทีมสโมสรของปักกิ่งพลาดเกมตั้งแต่การชิงแชมป์สโมสร เอเชียคือไม่ได้แชมป์และยังพลาดในการลุ้นตั๋วไปชิงแชมป์สโมสรโลกอีกกลับกลายเป็นว่าโซเชียลมีเดียมีการด่าลงมาอย่างเละเทะเลยนะในฝั่งของโค้ชจีนกำลังทำอะไรอยู่และส่งผู้เล่นเพียงแค่จินเย่ซึ่งทำเกมในการแข่งขันแต่ละนัดเนี่ยมากถึงสามสิบเจ็ดแต้มแล้วก็สามสิบแต้มในแต่ละนัดผลงานโดดเด่นแต่ให้เธอแบกทีมคนเดียวคงจะไม่ไหวผลงานของจินเย่ถือว่าเป็นแมตช์ที่น็อกเอาท์ได้หลากหลายคนเลยแต่มีจินเย่คนเดียวแบกทีมมันค่อนข้างมีปัญหาต่อทีมในการแข่งขันเซตเตอร์อย่างสาวหยวนเองก็ส่งบอลได้ไม่ดีจนเธอนั้นต้องร้องไห้หลังเกมในการแข่งขันหลากหลายนัดโค้ชกวงจีเองสูญเสียความสงบในสนามก็คือพยายามจะหัวร้อนออกมาแม้ว่าในฝั่งของลูกทีมตนเองเสิร์ฟตบบล็อกและรวมถึงการบล็อกเกมป้องกันเกมทำได้ไม่ดีเท่าเทียบเท่ากับในฝั่งที่โค้ชคาดหวังฝ่ายรุกเกมมีปัญหาอย่างเห็นเด่นชัดพอเจอกับผู้เล่นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นหลายๆทีมแล้วก็ประสิทธิภาพในเกมเนี่ยค่อนข้างติดลบในทุกๆด้านเลย ทำให้ความรู้สึกในจังหวะของเกมในการแข่งขันสื่อจีนวิเคราะห์ว่านักกีฬาจีนเล่นไม่ดีเลยเมื่อเทียบเท่ากับคู่ต่อสู้ยิ่งเล่นยิ่งแย่แย่ลงเรื่อยๆนะและน่าเสียดายไปอย่างมากเลยที่ไม่มีโอกาสในผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกในเดือนธันวาคมซึ่งอยู่ในสโมสรชิงแชมป์โลกเนี่ยเมืองหางโจวเป็นเจ้าภาพด้วยไงดังนั้นเนี่ยหวังไปยิ่งเลยว่าแมตช์ชิงที่สามเนี่ยจะกลับมาได้อีกหรือเปล่าแต่สื่อจีนมีการเปิดเผยเอาไว้แล้วนะว่า ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยสื่อจีนแล้วก็นักวิจารณ์จีนแฟนชาวจีนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสโมสรปักกิ่งจะกลับบ้านแบบมือเปล่าก็กลับมาแบบนั้นจริงๆตอนแรกแฟนๆชาวจีนนะบางคนบอกว่าไม่อยากให้กลับมามือเปล่าคืออยากคว้าเหรียญทองแดงกลับบ้านแต่ผลปรากฏว่าโคราชแบกเหรียญทองแดงกลับบ้านมาครองไว้สโมสรของจีนมีความมั่นใจในการนำนักกีฬานะครับซึ่งใช้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ถึงสิบคนถ้าใครได้ดูในเกมในการแข่งขันกลับกลายเป็นว่าอยากชนะไทยได้แต่ไม่สำเร็จทำให้มีภาพข่าวของโค้ชออกมาด่านักกีฬานักกีฬาเองก็ค่อนข้างที่จะบอบช้ำจากการเล่นแข่งขันตั้งแต่การเจอฟิลิปปินส์ตั้งแต่ก่อนรองชนะเลิศห้าเซตเจอเวียดนามอีกก่อนหน้านี้คือห้าเซตมาก่อนหน้านู้นมาเจอเวียดนามถล่มอีกศูนย์ต่อสามเซตแล้วก็มาแพ้ไทยอีกหนึ่งต่อสามเซตนั่นเองดังนั้นเนี่ยสโมสรปักกิ่งค่อนข้างประมาททีมอื่นๆรวมถึงประมาททีมชาติไทยจากสโมสรนครราชสีมาแฟนๆบอกว่าสถิติเองของนักกีฬาในทีมค่อนข้างอ่อนแอไปอย่างมากสีสันของเกมในการแข่งขันความสามารถเมื่อเทียบเท่ากับคู่ต่อสู้แล้วคงอยู่อีกยาวไกลสโมสรของปักกิ่งเป็นตัวแทนของจีนเป็นสิ่งที่น่าอับอายเป็นอย่างมากว่านักกีฬาหลายๆคนเองควรจะเข้าร่วมในการแข่งขันแต่ก็ไม่มีใครได้ลงเล่น ทำไมมีข้อกำหนดต่างๆมากมายเป็นแบบนี้ทางวอลเลย์บอลแห่งเอเชียได้เพียงแค่อันดับ ไม่ถึงอันดับหนึ่ง สองนะเขามองว่ากฎระเบียบเดิมๆควรจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอันดับหนึ่งของลีกถ้าเจ้าภาพเนี่ยควรจะมีเกมในการแข่งขันที่ดีหรือเจ้าภาพเองอาจจะถูกเสนอให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์โลกก็คือเข้ามาอัตโนมัติหรือเปล่าอันนี้เขาพูดกันแบบนี้นะหลายๆคนจึงบอกว่าไม่เกี่ยวนะดังนั้นถ้าใครเป็นแชมป์กับรองแชมป์ของกลุ่มเอเชียจะเข้ารอบไปได้มากกว่าไม่เกี่ยวกับว่าเจ้าภาพ ที่จีนเป็นเจ้าภาพในสโมสรชิงแชมป์โลกแล้วจะคว้าตั๋วด้วยการแข่งขันในรอบสุดท้ายเป็นไปไม่ได้สโมสรของปักกิ่งเข้าร่วมเกมในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียและผลเป็นแบบนี้ทำให้หลากหลายทีมเขามองว่าสโมสรของเทียนจินทำไมไม่แข่งขันในสโมสรชิงแชมป์เอเชียในรอบนี้แต่ก็กลายเป็นว่าทำไมถูกเสนอชื่อให้แข่งขันในสโมสรของชิงแชมป์โลกแต่ไม่ร่วมการแข่งขันในสโมสรชิงแชมป์เอเชีย บางคนก็มีการกล่าวไว้แบบนี้ว่าในฝั่งของจีนเป็นเจ้าภาพดังนั้นเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้อยู่แล้วนะ หากทีมวอลเลย์บอลของหญิงสโมสรของจีนจากทางเทียนจินเข้าร่วมการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์โลกนั่นหมายถึงว่าสโมสรปักกิ่งล่ะทำไมไม่สามารถคว้าโอกาสไปแข่งขันคู่กับเทียนจินได้อันนี้ก็มีการพูดแบบหนึ่งมาเช่นเดียวกันนะครับบางคนบอกว่าควรจะฝึกนักกีฬาให้ลงสนามเอเชียให้ได้มากกว่านี้โดยเฉพาะการเป็นตัวแทนของวอลเลย์บอลจากชาติจีนไม่ใช่เหตุผลที่ว่าทำตัวเองก็คือสโมสรปักกิ่งนั้นน่าอับอายด้วยการพ่ายแพ้แล้วก็เพิ่มพื้นที่ช่องว่างให้คู่ต่อสู้ได้เห็นสมาคมวอลเลย์บอลของจีนควรจะมีความรับผิดชอบมากมายมากกว่านี้ ในฝั่งของโค้ชกวงชินเองเนี่ยพูดถึงอย่างมากเลยว่าทำผลงานได้ย่ำแย่แล้วก็ออกมาว่านักกีฬาทำให้ไม่สามารถดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้อย่างเพียงพอทำให้พ่ายแพ้ไป ในฝั่งของแฟนๆชาวจีนบางส่วนบอกว่าจีนเย่อยู่ในฝั่งของสโมสรปักกิ่งนักกีฬาดีเพียงแค่คนเดียวที่เหลือเนี่ยก็ใช้นักกีฬา เจ็ดถึงแปด คนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ทำอะไรได้ไม่สำเร็จและไม่สามารถเข้าสู่เกมการแข่งขันในชิงแชมป์โลกได้แม้แต่ที่สี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ทำให้แฟนๆชาวจีนมองว่าจะที่สามหรือที่สี่ก็ไม่สำคัญแต่ไม่ชนะเนี่ยแหละมันคือปัญหาแต่เมื่อสโมสรของปักกิ่งทำได้แบบนี้ขึ้นมามันไม่มีค่าอะไรเลยดังนั้นควรจะมีการปฏิรูปอย่างเร่งด่วนบางคนก็บอกว่าโค้ชไร้ความสามารถเลยนะบางคนบอกว่าสถิติก็เห็นเด่นชัดแล้วนะว่าในฝั่งของจีนพ่ายแพ้ต่อ ความวิธีการเล่นนะของนักกีฬาไทยไปอ่อนแอเห็นเด่นชัดปรากฏบนสีหน้าปรากฏจากความกดดันอย่างเห็นเด่นชัดเลย ประเด็นสำคัญคือในฝั่งของสโมสรของจีนแฟนๆชาวจีนอาศัยในเรื่องนี้นั้นในการดูเกมในการแข่งขันการแข่งขันในช่วงของท้ายๆตั้งแต่รอบรองจนถึงรอบชิงที่สามอันนี้ทำไมมีความอ่อนแอมากขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยการสาบในเรื่องของความแข็งแกร่งของนักกีฬายังไม่เพียงพอทักษะและความเชี่ยวชาญของนักกีฬาไม่เพียงพอถือเป็นเรื่องปกติหรือไม่กับเกมในการแข่งขันถึงแม้ว่าจะมีการแสดงทัศนคติออกมาที่ดีแต่การปฏิรูปและรวมถึงการทำให้ทักษะของนักกีฬาต้องโดดเด่นนั้นเป็นหน้าที่ในฝั่งของโค้ชหรือเปล่า หลากหลายครั้งจะเห็นในฝั่งของแฟนๆชาวจีนบอกว่าในฝั่งของตัวแทนสโมสรวอลเลย์บอลของจีนคือปักกิ่งพ่ายแพ้เกมนั่นคุณจริงจังหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะไม่ว่าแพ้หรือชนะแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณล้มเหลวไปอย่างมาก ในแมตช์ที่คุณควรชนะกับไม่ชนะตั้งแต่ในนัดที่แล้วนะกับการเจอเวียดนามและนัดล่าสุดกับการเจอไทยก็แพ้มาทั้งคู่นั่นเองนะครับ
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับและขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ